หนังสือนิยายเรื่อง JU-ON ผีดุ พิมพ์ครั้งที่ 5 กรุงเทพ สยามอินเตอร์บุ๊ค 2546 ผู้เขียน โออิชิ เค ผู้แปล ทสึยุ เจ้าของลิขสิทธิ์ฉบับภาษาไทย บริษัทอินเตอร์มัลติมีเดีย จำกัด บทที่ 1 นานมาแล้ว นายแพทย์คนหนึ่งได้ทำการทดลองขึ้นมา นายแพทย์คนนั้นได้ทำการวัดน้ำหนักตัวผู้ป่วยที่กำลังจะเสียชีวิต ด้วยเครื่องมือที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นพิเศษ เพื่อจะวัดน้ำหนักที่เปลี่ยนไปของผู้ป่วยในวินาทีที่วิญญาณออกจากร่าง ความคิดของนายแพทย์คนนั้นก็คือ หากในโลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณมีอยู่จริง มันน่าจะมีมวลสารหรือน้ำหนักอยู่ด้วย ดังนั้นในวินาทีที่วิญญาณออกจากร่าง ร่างกายของมนุษย์ก็น่าจะเบาขึ้นเท่ากับน้ำหนักของวิญญาณนั้น เมื่อผู้ป่วยที่เข้าโรงพยาบาลใกล้ถึงวาระสุดท้าย แพทย์ก็เขยิบเข้าไปใกล้ผู้ป่วย แล้วจ้องดูเครื่องวัดน้ำหนักที่ถูกติดตั้งไว้ที่ขาเตียงพิเศษนั้น จากนั้นผู้ป่วยก็เสียชีวิตลง ราวกับรอคอยจังหวะนั้นอยู่แล้ว วินาทีที่เสียชีวิต น้ำหนักของร่างผู้ป่วยเบาลงไหม เปลี่ยนไปไหม จะได้ผลไหมนะ เครื่องวัดของนายแพทย์บอกผลนั้นแล้วในวินาทีที่เสียชีวิต น้ำหนักของผู้ป่วยส่วนใหญ่ลดลงเล็กน้อย นายแพทย์จึงคิดว่า น้ำหนักส่วนที่หายไปนั้นคือน้ำหนักของวิญญาณมนุษย์ เมื่อได้ข้อสันนิษฐานเช่นนี้ นายแพทย์จึงทำการทดลองกับผู้ป่วยอีกหลายคนต่อไปเรื่อยๆ เป็นเวลาหลายปี หากไม่นับกรณียกเว้นเพียงเล็กน้อยแล้ว ในวินาทีที่เสียชีวิต น้ำหนักส่วนใหญ่ของผู้ตายลดลงไปเล็กน้อย และนายแพทย์ผู้นั้นก็ได้สะดุดใจเข้ากับเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง น้ำหนักที่ลดลงในยามที่เสียชีวิตนั้น อย่างน้อยก็ 5 กรัม โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 10 กรัม คนที่น้ำหนักลดลงไปเกิน 20 กรัม ก็มีอยู่หลายคน คนที่น้ำหนักลดลงไปเกือบ 30 กรัม ก็มีอยู่หลายคนเหมือนกัน น้ำหนักส่วนที่ลดลงไปนั้นไม่มีความเกี่ยวข้องกับน้ำหนักยามผู้ป่วยยังมีชีวิต ถ้าเช่นนั้นอะไรเป็นปัจจัยล่ะ นายแพทย์ได้ตั้งข้อสันนิษฐานหลายประการ จนในที่สุดก็ได้ข้อสรุปออกมา นั่นคือ คนที่เสียชีวิตไปโดยยังมีห่วงหรืออาวรณ์ต่อโลกนี้มาก น้ำหนักที่ลดลงไปในช่วงวินาทีที่เสียชีวิตก็จะมากไปด้วย มารดาที่เสียไปโดยทิ้งลูกน้อยอยู่บนโลก ชายที่เสียไปโดยมีความแค้นอย่างแรงกล้าต่อผู้อื่น วัยรุ่นที่ตั้งใจจะถวายชีวิตแก่ดนตรี สามีที่ถูกภรรยาวางยาพิษฆาตกรรมเพราะหวังสมบัติ ชายที่ฟ้องศาลเรียกร้องว่าตนบริสุทธิ์ในคดีที่เคยต้องโทษ ภรรยาที่ถูกสามีซ้อมทุกวัน คืนจนช้ำในตายไปในที่สุด ในบรรดาผู้ป่วยที่นายแพทย์ได้วัดน้ำหนักยามเสียชีวิตไว้ ผู้ที่น้ำหนักลดลงไปมากที่สุดก็คือ แม่บ้านด้วยอาการหมดสติ ว่ากันว่าในยามที่หัวใจของหล่อนหยุดเต้น เข็มของเครื่องวัดชี้ไปที่ตำแหน่งเฉียด100 กรัม ผลจากการชันสูตรศพแม่บ้านที่เสียชีวิตไปเป็นที่กระจ่างว่าหล่อนได้รับยาพิษเข้าไป ในที่สุดสามีของแม่บ้านผู้นั้นจึงถูกจับข้อหาตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรม สามียอมรับสารภาพว่า ตนบังคับให้ภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ดื่มยาพิษ เพื่อตนจะได้อยู่ร่วมกับชู้รักสาวได้ ว่ากันว่า สามีคนนั้นถูกวิญญาณภรรยาหลอกหลอนระหว่างถูกคุมขัง จนเสียสติและสิ้นชีวิตไปในที่สุด ในที่สุดแล้ว เครื่องชั่งนั้นหรือวิธีการชั่งจะมีความเที่ยงตรงเพียงใด แม้จนบัดนี้ก็ไม่เป็นที่รู้แน่ชัด ผลการทดสอบเป็นจริงหรือไม่ก็ไม่ได้รับการยืนยัน อีกไม่กี่ปีให้หลัง นายแพทย์ผู้นั้นได้เสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจ น้ำหนักยามที่เขาเสียชีวิตไปนั้น ไม่ได้รับการบันทึกไว้ ทาเคโอะ ถ้าเป็นไปได้ลูกคนต่อไปอยากได้ลูกผู้หญิง ซาเอคิ ทาเคโอะคิดเช่นนั้น ทว่าเมื่อภรรยาของเขา คายาโกะคลอดบุตรชายคนโต โทชิโอะ เมื่อ6 ปีก่อน หลังจากนั้นมาหล่อนไม่มีท่าทีว่าจะตั้งครรภ์อีกเลย ทาเคโอะผู้หมดความอดทนจึงให้คายาโกะไปตรวจร่างกายที่แผนกสูตินารีเวช เขาคิดว่าร่างกายของภรรยาอาจมีสิ่งผิดปกติอะไรที่ทำให้ตั้งครรภ์ไม่ได้ ทว่าผลการตรวจร่างกายของภรรยาที่ออกมาคือ ปกติดีทุกประการ ดังนั้น ในคราวนี้ ทาเคโอะจึงตัดสินใจไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบ้าง แน่นอนไม่ใช่ว่าเขาจะสงสัยในความสามารถของอสุจิของตนหรอกนะ เพียงแต่เขารู้สึกว่าการผลักดันให้ภรรยาไปตรวจเพียงฝ่ายเดียวในขณะที่ตัวเองอยู่เฉยนั้น ออกจะเป็นการไม่ยุติธรรมไปสักหน่อย1 สัปดาห์ให้หลังการตรวจน้ำเชื้อ ทาเคโอะได้ไปที่โรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อฟังผลการตรวจ หลังจากเสร็จธุระที่นี่แล้ว เขาตั้งใจจะกลับไปที่ออฟฟิศดีไซน์ ที่ทำงานของเขา โกลเด้นวีคเพิ่งจะจบลง เป็นฤดูกาลที่เต็มไปด้วยสีเขียวเข้ม วันที่ร้อนระอุเช่นนี้ บรรดาหญิงสาวที่ผ่านไปมาเริ่มใส่ชุดแขนกุดหรือสายเดี่ยวกันบ้างแล้ว แสงแดดที่เป็นประกายกล้าในต้นฤดูร้อนส่องลงมา กระทบผมของพวกหล่อนเป็นประกายเงางาม เขาถูกปล่อยให้นั่งรอในห้องรอที่เงียบสนิทของโรงพยาบาลเป็นเวลาประมาณ15 นาที จากนั้นจึงได้รับการเรียกชื่อ คุณซาเอชิคะ ให้เข้าไปในห้องตรวจโรค ผู้ที่รอเขาอยู่ในห้องตรวจโรคที่สะอาดสะอ้านสว่างไสวก็คือ นายแพทย์หนุ่มผิดกับคราวที่แล้ว เมื่อนายแพทย์ผู้สวมแว่นไร้กรอบอยู่บนใบหน้าที่ขึงขังนั้น จ้องมองช้าที่บันทึกผลการตรวจสลับกับใบหน้าของทาเคโอะสลับกันไปมาสักครู่ เขาจึงพูดขึ้นว่า อาการของอสุจิเจือจางนะครับ เอ๋ ว่าไงนะครับ ทาเคโอะถามกลับไปเมื่อได้ยินเสียงคำพูดที่ไม่คุ้นหู อาการอสุจิเจือจางครับ เอ๋ ทาเคโอะส่ายหน้า คุณหมอครับ หมายความว่ายังไงครับ จากผลการตรวจสอบน้ำเชื้อของคุณซาเอคิ ทำให้ทราบว่าปริมาณเข้มข้นของอสุจิในน้ำเชื้อของคุณมีความเจือจางมากกว่าคนปกติ อสุจิเจือจาง ครับ ปริมาณอสุจิมีน้อย ในน้ำเชื้อปริมาณ1 ซีซีของคุณซาเอคิ มีจำนวนอสุจิต่ำกว่า3 ล้านตัวเสียอีก ต่ำกว่า3 ล้านตัว ทาเคโอะส่ายหน้าอีกครั้ง เขาไม่เข้าใจดีนักว่าอะไรเป็นอะไร เฮ้อ รบกวนช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ นั่นสิครับ ขอโทษนะครับ ว่าแล้วคุณหมอก็หัวเราะฝืดๆ ตามธรรมดาในปริมาณน้ำเชื้อ1 ซีซี หากมีปริมาณอสุจิต่ำกว่า 20 ล้านตัว เราจะเรียกว่า อาการอสุจิเจือจางครับ หากในน้ำเชื้อ1 ซีซีนี้มีปริมาณอสุจิต่ำกว่า 20 ล้านตัว โอกาสในการตั้งครรภ์ตามธรรมชาติจะต่ำลง ยิ่งถ้าต่ำลงกว่า 5 ล้านตัวแล้ว ก็โอกาสตั้งครรภ์ยิ่งต่ำลงมาก ในกรณีของคุณซาเอคิที่ปริมาณต่ำกว่า 3 ล้านตัวนั้นก็ นั่นสิครับ เกือบจะเป็นศูนย์ แทบจะเรียกได้ว่าโอกาสที่ตั้งครรภ์แทบจะไม่มีเลย ศูนย์ ทาเคโอะนิ่งงันไปจากคำพูดของนายแพทย์ เขาเผลอคำรามออกมาโดยไม่รู้ตัว คุณหมอครับ อาการเชื้อเจือจางของผม เพิ่งมาเป็นเมื่อเร็วๆนี้หรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว คราวนี้ถึงตาคุณหมอเอียงคอบ้าง ผมก็วินิจฉัยชัดเจนไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสันนิษฐานจากกรณีผู้ป่วยรายอื่นๆ ผมคิดว่าในกรณีของคุณซาเอคิน่าจะมีอาการอสุจิเจือจางนี้มาตั้งแต่เมื่อก่อน บางทีอาจจะตั้งแต่แรกแล้วก็ได้กระมังครับ ทาเคโอะรู้สึกได้ว่าลำคอแห้งผาก การที่ปริมาณอสุจิของเขาต่ำนับว่าเป็นปัญหาร้ายแรงไม่ผิดแน่ ทว่าปัญหาที่ร้ายแรงกว่านี้คือ นั่นคือลูกชายของเขา โทชิโอะ ใช่ นั่นแหละตัวปัญหา คุณหมอหนุ่มขยับจะพูดต่อไป แต่เมื่อเห็นทาเคโอะหน้าเปลี่ยนสี เขาจึงรีบพูด แต่ไม่ต้องกังวลอะไรหรอกครับ และหัวเราะฝืดๆอีกครั้ง ในสมัยนี้มีทั้งวิธีการผสมเทียม ทำกิฟต์ ดังนั้นแม้แต่ในกรณีอย่างคุณซาเอคิก็สามารถมีบุตรได้ ทว่านั่นไม่ได้ช่วยให้ความรู้สึกสับสนของทาเคโอะดีขึ้นเลย เนื่องเพราะต้นเหตุของความสับสนของเขานั้น ไม่ใช่จากนี้ไป หากแต่เป็นที่ผ่านมาแล้วต่างหาก คุณหมอครับ ถ้างั้น ทาเคโอะขัดจังหวะการพูดของคุณหมอ เขามองสบตาที่เยือกเย็นเบื้องหลังกระจกแว่น แล้วจึงรีบพูดราวกับสำรอกออกมา ถ้างั้น ลูกคนแรกของผมล่ะครับ หมายความว่ายังไง ภรรยาผมคลอดลูกคนแรกออกมาได้ยังไง เอ๋ คุณมีลูกแล้วหรือครับ เห็นได้ชัดว่าคำพูดของทาเคโอะทำให้คุณหมองุนงง เขาทำหน้าเหมือนจะบอกว่า พลาดไปแล้ว นายแพทย์พยายามหาทางกลบเกลื่อนสถานการณ์อย่างสุดความสามารถ เขาลดสายตาลงมองยังชาร์ตของทาเคโอะอีกครั้งอย่างร้อนรน พยายามละล่ำละลักหาคำอธิบาย ไม่รู้สิครับ คือว่าในกรณีของคุณซาเอคิไม่แน่หรอกครับ ว่าจะไม่มีโอกาสตั้งครรภ์ตั้งแต่แรก คือว่า แม้ความเป็นไปได้จะต่ำ แต่ว่าก็ยังไงก็ลองตรวจร่างกายดูอีกหนก็แล้วกันนะครับ ถ้างั้นก็ คุณหมอพร่ำต่อไปราวกับพยายามจะแก้ตัว ทว่าทาเคโอะไม่ได้ฟังตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว โทชิโอะไม่ใช่ลูกของเราหรอกหรือ ความคิดเช่นนั้นวนเวียนไปมาอยู่ภายในศีรษะที่กลายเป็นขาวโพลนว่างเปล่า โทชิโอะไม่ใช่ลูกของเราหรอกหรือ ถ้างั้น มันเป็นลูกของใครล่ะ ในวันนั้น ความหวาดระแวงในตัวภรรยาอย่างรุนแรงได้เกิดขึ้นในจิตใจของทาเคโอะ กูโดนทรยศ นางแพทย์สยา คายาโกะ ลิอ่านคบชู้ อีแพทย์สยา มึงทรยศกู มันคบชู้ นางแพทย์สยา ในรถไฟกลับจากโรงพยาบาล ทาเคโอะพึมพำเช่นนั้นไปมา แม้จะรู้ว่าผู้โดยสารคนอื่นเหลือบมองเขาอย่างหวาดระแวง แต่เขาก็ไม่คิดจะใส่ใจเรื่องนั้นอีกแล้ว จริงๆแล้วเขาตั้งใจจะกลับมายังที่ทำงาน วันหยุดพักร้อนติดกันยาวเช่นนี้ทำให้งานค้างอยู่ตั้งใหญ่ ทว่าเขาไม่สามารถจะกลับไปทำงานได้ด้วยสภาพจิตใจเช่นนี้ นางแพทย์สยา อีบ้าคายาโกะ ลิอ่านคบชู้ อีแพทย์สยา ทาเคโอพึมพำเช่นนั้นไปมาโดยไม่ใส่ใจต่อทิวทัศน์ของเมืองในต้นฤดูร้อนนอกหน้าต่าง เขาไม่เคยคิดแม้แต่จะคิดฝันว่า คายาโกะที่สงบเสงี่ยมเช่นนั้นจะมีชายอื่นได้ จนกระทั่งถึงในตอนนี้ เขาไม่มีแม้แต่จะลองจินตนาการ ตอนที่ทั้งคู่รู้จักกันนั้น ทาเคโอะอายุได้ 25 ปี คายาโกะยังมีอายุเพียง 19 ปีเท่านั้น ทาเคโอะมีอาชีพเป็นนักวาดภาพประกอบแนวใหม่ เขาทำงานให้กับสำนักงานดีไซน์ในเมือง ทาเคโอะอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ไม้เก่าๆ ลูกสาวคนเดียวของเจ้าของอพาร์ตเมนต์นั้นก็คือคายาโกะนี่เอง อพาร์ตเมนต์นั้นใช้ระบบการจ่ายค่าเช่าด้วยการนำมาจ่ายให้กับเจ้าของโดยตรง ซึ่งจะหายากในสมัยนี้ ทุกเดือนเมื่อถึงปลายเดือน ทาเคโอะจะนำเงินค่าเช่าของเดือนนั้นไปยังบ้านของเจ้าของอพาร์ตเมนต์คาวามาตะ ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้ๆนั่นเอง สามีภรรยาคาวามาตะมักจะออกไปข้างนอกเสมอ โดยมากคายาโกะลูกสาวจะออกมารับที่หน้าประตูบ้าน ท่าทางเรียบร้อยนะ นั่นคือความประทับใจแรกที่เขารู้สึกต่อคายาโกะ ทุกปลายเดือน เมื่อเขาจ่ายธนบัตร10,000 เยนหลายใบไปนั้น ทาเคโอะก็มักจะพูดคุยกับคายาโกะในเรื่องสัพเพเหระไปด้วย คายาโกะนั้นไว้ผมดำยาวและตรง ไม่ได้แต่งหน้า พูดน้อย และดูช่างคิด ช่างเก็บตัว กระทั่งมีตาที่ดูราวกับสัตว์ที่ขี้ขลาด ไร้ความมั่นใจในตัวเอง หล่อนมักจะใส่ชุดขาวเสมอ แขนเรียวยาวขาวสะอาดของหล่อนนั้น มักจะอุ้มแมวตัวดำตัวหนึ่งไว้ในอ้อมกอด ในขณะนั้นเอง สามีภรรยาบ้านคาวามาตะได้เสียชีวิตลง ว่ากันว่า เป็นเพราะอุบัติเหตุทางรถระหว่างเดินทางในต่างประเทศ ทาเคโอะได้เข้าร่วมพิธีอำลาในฐานะลูกบ้านเช่า เขาคาดว่า คายาโกะที่สูญเสียบิดามารดาไปในคราวเดียว คงจะร้องไห้คร่ำครวญจนเป็นลมไปแน่ แต่กลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น ทาเคโอะนั่งแน่วนิ่งบนเก้าอี้แถวหน้าสุดในฐานะเจ้าภาพงานศพ ใบหน้าที่ขาวซีดนั้นสุภาพเยือกเย็น หล่อนค้อมศีรษะขอบคุณผู้มาจุดธูปเคารพศพทีละคนอย่างเงียบสงบ ทาเคโอะเพิ่งรู้สึกเป็นครั้งแรกในตอนนั้นเองว่า คายาโกะนั้นงดงาม ใช่แล้ว คายาโกะผู้ห่อหุ้มร่างด้วยชุดงานศพสีดำสนิท แต่งหน้าเพียงบางเบานั้นได้ส่องประกายความงามที่คายาโกะไม่เคยเห็นมาก่อน แม้จะคิดว่าเป็นการเสียมารยาทที่คิดเช่นนี้ในงานพิธีอำลา ทว่าทาเคโอะรู้สึกว่า เขาอยากจะร่วมรักกับคายาโกะ อยากเสียจนแทบจะทนไม่ไหว คายาโกะแตกต่างกับผู้หญิงคนอื่นๆ ที่ทาเคโอะเคยคบหามาโดยสิ้นเชิง ผู้หญิงที่ทาเคโอะเคยไล่จีบตามจีบมานั้น ล้วนแต่เป็นสาวงามเรือนร่างระหง ทว่าพึงพอใจกับการนั่งรถหรูหราราคาแพง เขาพอจะรู้ได้ว่าพวกหล่อนจะตกลงได้ด้วยเงินเท่านั้น พวกผู้หญิงที่สวมใส่ส้นสูงและมินิสเกิร์ตเต้นระบำอยู่ในดิสโกเธคจนดึกดื่น ผู้หญิงแบบที่นั่งดื่มค็อกเทลในบาร์ในโรงแรม หากไม่ใช่รถหรูมีระดับแล้ว อย่าหวังว่าพวกหล่อนจะตอบรับคำชวนไปขับรถเล่น พวกผู้หญิงที่ใช้เสน่ห์ทางเพศอันเย้ายวนของตนเป็นเครื่องหลอกล่อ ให้ผู้ชายช่วยเหลือหล่อนในด้านการเงิน มีแต่ผู้หญิงเช่นนั้นทั้งนั้น เมื่อต้องไล่ล่าตามบั้นท้ายผู้หญิงเช่นนั้น เงินเดือนของทาเคโอะก็ร่อยหรอไปอย่างรวดเร็ว ในสายตาของทาเคโอะนั้น คายาโกะดูสงบเสงี่ยมเรียบร้อย นั้นเป็นผู้หญิงที่แปลกใหม่สำหรับเขา เมื่อไปจ่ายค่าห้องในเดือนถัดไป ทาเคโอะก็ชวนคายาโกะไปร้านกาแฟใกล้ๆนั้น เขาเห็นว่า คายาโกะทำหน้าตะลึงงันอยู่ชั่ววินาที จากนั้นก็รับคำ ค่ะ อย่างอายๆ ในที่สุดทั้งคู่ก็ไปกินอาหารด้วยกันที่ภัตตาคาร ไปดูหนัง ไปขับรถเล่นด้วยกันในรถเช่า วันหนึ่งขากลับ จากเมื่อขับรถเล่น ทาเคโกะก็ได้สารภาพความรู้สึกของตนออกไป คายาโกะ ฉันอยากได้เธอ ในวินาทีนั้น สีหน้าของคายาโกะก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ใช่แล้ว ทาเคโอะรู้ได้ทันทีว่าคำพูดประโยคสั้นๆนั้น ได้เกาะกุมจิตใจเย็นชาของหล่อนได้อย่างสมบูรณ์ ฉันอยากได้เธอ ทาเคโอะพูดซ้ำอีกครั้ง คายาโกะพยักหน้าโดยไม่พูดอะไร ร่างเปลือยเปล่าของคายาโกะในเลิฟโฮเทลนั้น จุดเพลิงปรารถนาให้ทาเคโอะเป็นความต้องการที่รุนแรงอย่างไม่เคยมีมาก่อน คายาโกะไม่ใช่คนสวยขนาดที่คนเห็นแล้วจะต้องเบิกตากว้างร้องอุทาน แต่หล่อนมีใบหน้าที่ได้สัดส่วนยากจะหาข้อตำหนิ หน้าอกแม้จะเล็กอย่างสาวแรกรุ่น แต่เรือนร่างก็ระหงบอบบาง คายาโกะสงบเสงี่ยมสำรวมสง่างาม และที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด ในยามที่ร่วมรับกัน หล่อนตอบสนองต่อความต้องการครอบครองอย่างรุนแรงของเขาได้ เข้าครอบครอง ใช่ ราวกับเข้าครอบครอง คายาโกะรับเอาความปรารถนาทุกประการของทาเคโอะไว้และตอบสนองกลับ หากทาเคโอะต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร การกระทำแบบไหน ท่าทางแบบไหน หล่อนก็ไม่ปฏิเสธ ผมดำยาวสะบัดไปมา เรือนร่างบอบบางขดงอราวกับงู เสียงครวญครางอย่างเศร้าสร้อย เสียงหอบฮักอย่างรุนแรง เสียงร้องอย่างรันจวน หล่อนคลั่งราวกับหญิงสำส่อน กรีดร้องราวกับสัตว์ป่า ทาเคโอะตัดสินใจแล้วว่าเขาจะร่วมอยู่กับผู้หญิงคนนี้ ในที่สุด ทาเคโอะก็ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ มาอยู่ร่วมกับคายาโกะสองคนที่บ้านของหล่อน อีกไม่กี่เดือนให้หลัง เขาก็เชิญพ่อแม่ของตน และจัดงานแต่งเล็กๆ ในเครือญาติขึ้นที่โบสถ์ในตัวเมือง ในที่สุด บุตรชายของเขาก็ถือกำเนิด คายาโกะที่ไม่เคยดึงดันเอาแต่ใจ ในคราวนี้ หล่อนกลับยืนยันจะขอตั้งชื่อลูกว่า โทชิโอะให้จงได้ แม้เขาจะไม่รู้ว่า ชื่อ โทชิโอะนั้นจะมีความหมายเยี่ยงไร แต่เขาก็ยอมตามใจภรรยาอยู่ดี แม้จะไม่ได้มีชื่อเสียงในฐานะนักวาดภาพประกอบมากนัก แต่งานของเขาก็ยุ่งพอตัว แม้จะมีงานล่วงเวลาทำให้เขาต้องอยู่ที่ทำงานจนดึกแทบทุกวัน แต่เมื่อกลับบ้านไปพบภรรยาและลูกรออยู่ ในวันหยุดก็ออกไปเที่ยวที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน ในฤดูร้อนก็ออกไปตั้งแคมป์หรือทำบาร์บีคิวกลางแจ้งด้วยกันเสมอ บางทีก็ออกไปท่องเที่ยวด้วยกัน3คน เป็นชีวิตที่เรียบง่าย ธรรมดา ทว่าสำหรับทาเคโอะแล้ว นั่นเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่ไม่อาจมีอะไรมาทดแทนได้ ชีวิตที่สงบสุขเช่นนี้ดำเนินเรื่อยมา6ปีแล้ว จากนี้ไปมันคงจะไม่เป็นเช่นนั้นต่อไป ทว่า ช่วงเวลาที่สุขสมบูรณ์เช่นนั้น ได้ขาดหายไปอย่างกระทันหันในตอนนี้เอง อีเพศยา นางบ้าคายาโกะ บังอาจมีชายอื่น อีเพศยา ในรถไฟเที่ยวกลับนั้น ทาเคโอะกำมือที่ชื้นเหงื่อแน่นพลางพึมพำเช่นนั้นไปตลอดทาง เขาไม่มีทางยกโทษให้เมียที่บังอาจสวมเขาให้ตน ไม่มีทางยกโทษให้
สวัสดีผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ